นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ขณะนี้ก็ อ่า เป็นการถวายบายศรีปู่ปาริจิตนะคะโดยที่
มันไม่ได้ออกมาไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อ่าแม่เล็กนะคะสวัสดี
ยังถามอยู่ว่าไปไหน
<laughs> อยู่บ้านค่ะแม่อาย่าค่ะ
อ่านั่นแหละไม่เจอเออไม่เจอเราว่าเอ้าไปไหน
<laughs> ส่วนมากจะอยู่บ้านค่ะ นี่นี่นะคะก็
อ่ะที่รักฝากถือนิดนึง
อ่า แม่เล็กนะคะ เกาะสมุยนะคะ
ไม่จะตั้งใบสีค่ะ
เป็นการอ่าถวายปู่ปาริจิตนะคะ ถวายบายศรีชุดใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะถวายบายศรีชุดใหญ่นะคะเนาะก็เป็นการ
ผลไม้ตั้ง อ๋อตั้งตั้งอันนั้นแหละไม่ต้องค่ะ
ทำบายศรีที่งดงามนะคะ ที่สวยงามนะคะ
โชว์ใบสีแล้วก็
นี่
ผลไม้จะตั้งริมริมนี่คือจะสวยเนาะ
นี่นะคะก็มีทั้งผลไม้มีทั้งดอกไม้นะคะ
จ้าตรงข้างหน้าค่ะเพราะว่า
นี่นะคะนี่ดอกดาวเรืองนะคะ
พอดีพื้นที่มันไม่ได้ไง
เหลือเราเอาโต๊ะมาต่อไม่ได้เลยเธอ
นี่นะคะก็ โทษนะคะย่า
ได้ค่ะ ถ้ามีโต๊ะได้ค่ะ
ได้อยู่มีค่ะ
มีโต๊ะขอโต๊ะค่ะขอโต๊ะด้วยค่ะ
ยืมโต๊ะสีลายๆเข้ามา
เอาแม่ถือไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจัดก่อนแป๊บนึง เอาใครคนสวยคะ ใครรู้ตัวว่าสวย
ผลไม้นะคะ ก็บายสีนะคะ
เอ อถูกแล้ว
เป็นการ ถวายนะคะถวายบายสีนะคะ
มาถูกคนนี่หว่า
นี่ชุดใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
เอาผลไม้ออกมาไม่พี่หน่อยเอาเอาผลไม้ออกมา
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน เพราะว่า เพราะว่าผ่านไม่เบาค่ะ
พุทโธนะโมสังโฆ น่าน
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
นะคะ ก็เป็นการทำบายสีที่งดงามนะคะเนาะ
โอเคค่ะไป มาคนสวยก่อน
ที่งดงามนะคะ
อย่าไม่เด้อจะใช้ลูกใช้หลานน่ะ
นี่
ว่าให้มวนมวนเขาจะได้เขาจะได้หัวดังๆ
นี่
สาธุสาธุค่ะ
มีผลไม้ค่ะ ก็มีทั้งลองกองมีกล้วยมี
โอ้บรมครูอีกคู่หนึ่งสวัสดีค่ะคุณเนง
มะละกอนะคะนี่นะคะทุกอย่าง
สวัสดีครับแม่
ขอมาลงมาครู
เลยนะคะ
ปีหนึ่งปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งนะเรา
ทุกอย่างเลยนะคะ
อ่ะอันนี้
เนี่ย
ครับ
อันนี้มา
นี่นะคะก็ ถือว่างดงามนะคะ
สวยมากเลย
ขอเลยเด้อ
สวยมากเลย
ค่ะนี่นะคะ
ค่ะ
คุณแม่
จุดจุดโอ้โห
ค่ะ เก้าดอกค่ะ
คุณแม่เป็นคนจัด บายศรีนะครับ
นี่นะคะ ก็เตรียมตัวที่จะ
ที่บ้านแม่ยาชี
มา ไหว้กันนะคะ แล้วก็รำถวายนะคะ นางรำเก้าท่านนะคะ
เดี๋ยวไป
นางรำเก้าท่านนะคะ
แล้วก็เอาเอาชุดที่เป็นตรงนี้มา ค่ะเพราะเขาเขาเขาสับกัน เอาเนี้ยไปตั้งแล้วก็เอาเอาแบบนั้นมา อันนี้แค่เหมือนกัน
มันไม่มีพวงมาลัยนะ
ทำอะไร
ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะได้
เขาได้โชค จากภาคใต้จากปัตตานียะลานราธิวาสอะไรอ่ะ
เกาะเกาะเกาะสมุยหรือเปล่าคะ
เขาตั้ง
เออเกาะสมุยเออพูดผิด
โอ้
ใต้ใต้ใต้เกินไปผมใต้เกินไปนิดนึง
<laughs>
เขาเขาขายทุเรียน
เขาขายทุเรียนได้ราคา
อ๋อ
ได้เขาตั้งเป้าไว้
นะฟัง
เขาอธิษฐานไว้ว่าให้ได้สองล้านเขาได้แล้วล้านหนึ่งเขาก็เลย
อ๋อ
นี่ไงเขาก็เลยมา
ก็เลยมามา
อันนี้เกาะสมุยค่ะ
นี่ให้เรา
มาถวายก่อนใช่ไหมคะ
อยู่เกาะสมุยนะผมผม
สุราษฎร์ค่ะ
อืม
ผมจะเลยไปปัตตานีแล้วเมื่อกี้นี้
ได้แล้วได้ได้ค่ะปัตตานีสุราษฎร์สุราษฎร์
<laughs>
สุราษฎร์
แล้วสุราษฎร์
อ้าว
เลยไปไกลมาก
แม่เล็กอะเขาเป็นชาวเกาะเราก็พอได้เกาะกับ
ค่ะ
เอาเอาดูดูดู
เขาไปด้วย
นี่นะคะ ก็ช่วงนี้ก็แดดออกแล้วนะคะ
คอยคอยคอยอีกครั้ง
พอดี เมื่อเช้าไปดูคลิปคลิปหนึ่งนราธิวาสมันเลยติดไปโน่น
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเครื่องบินมันมีอยู่เที่ยวเดียวนะอะไรบ้านน่ะลงไปแล้วทีนี้มันก็เลยกลับเลย
นะครับ
นี่นะคะก็เรากางร่มนะคะ เนาะอ้าว
เอาเอาเลย
ขอโทษนะพี่
ได้เลยค่ะที่รักที่รักจุดหรือ
ไม่เป็นไร
เอามา
ยังคะ
อยู่ในร่ม
พอดีแล้วเนี่ย
มีคนคนเขามาขออยู่ด้วย
มามามา
กล้องเข้าค่ะ
ของใครไม่ทราบค่ะ
มาค่ะเอเซียว
อ้าวขออนุญาตค่ะ
นี่นะคะก็
เอาเมื่อคืนแล้วเหรอ
เมื่อคืน
เมื่อคืนแล้ว หรือว่าเอาแค่เอากล่องไปเก็บ
จะจะอ่อนแก่ก็ตรงน้ำหนักนี่แหละ
เอากล้องไปเก็บน้องมาไหมนะ
นี่ก็เป็นการตระเตรียมนะคะเตรียมเนาะเตรียมไหว้กันนะคะ
ฝาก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 หน่อยเด้อลูกเด้อ
ค่ะคุณแม่ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะคะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
โอ้รำช่วงนี้ก็แดดร้อนน่าดูเลยนะคะ
แต่น่ารักก็พอนะอย่าน่ารักษา
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ถ้าถ้าน่ารักษานี่เอ้าเหมือนเหมือน
ร้อนเด้อเนาะลูกเนาะ
ร้อนค่ะร้อนนะคะมามามา
ร้อนเด้อลูกเอ้ยฝากหน่อยเด้
ค่ะค่ะค่ะ
อ โอ้ยได้กี่นาทีแล้วลูก
ไหนของแม่
สิบสามสิบสี่สิบสี่นาที
ฮะ หู
ของแม่คลิปหรือไลฟ์
โอ้ ไหลไหล
อ๋อไลฟ์ไปเลยปล่อยตามสบาย
ลืม
ค่ะ
อันนี้ฝากด้วยถ้าเขาตึงๆก็กดให้แม่ด้วย
นะ
<laughs> ถ้าตึง
เด้อ
ตึงตึง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตึงๆก่อนเนาะ
<laughs>
อืม
อ๋อนะคะ
จะไปเอาบุญกับเขาก่อนเลยเอาบุญเฟือก่อนเด้อ
จ้านี่นะคะ
ยังไม่มีเลยแต่ว่า ถ่ายถ่ายบรรยากาศนี้ก็พอมั้ง
นะ
เออจะกดไงเนี่ย เดี๋ยวให้พี่อนุวัฒน์ ให้ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ
จะ จบคลิปก่อนขึ้นคลิปใหม่มาเลยครับ
บังไหมคะบังกล้องไหมคะขอโทษด้วยค่ะถ้าบังกล้อง
ทีนี้เรามารอดู
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่บังนะคะนี่ก็
นะครับ
ทำการไหว้นะคะกำลังไหว้นะคะ บัตรละที่นี่คนละสองมือเลยเอาไหนช่วยกันเนี่ย
จำนวนสองมือ
นางเอกนางจีน
อืม
นางเอกนางจีน ถ้าบอกว่าบุญตรงไหนนี่น้ำหนักแปดสิบห้าไม่เกี่ยงเลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นการไหว้ปู่ปาริจิตนะค
แต่แปดสิบห้า
อื
ะ
ม ลำกันหลายคนนะครับ
ก็ เก้าท่านค่ะ
ลำหลากสีนะวันนี้นะครับไม่ใช่สีเดียวเหมือนทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้มีสีสัน
จะได้อ๋อจะได้มีสีสันน้าต่ายมาด้วยชุดขาว
ค่ะเสื้อขาว
สบายสีครีมเห็นไหม
ค่ะเนี่ย
ผ้าไหมนะเนี่ย
ผ้าไหมอ๋อเขาเพิ่งแจกไปนี่
อืม
ใช่
ผ้าถุง
ไม่มีสี
สีชมพู
ไม่มีสีเขียว
ตามด้วย
ไม่มีสี
ตามด้วยน้องอะไรนะ
น้องไอ้น้องเบนซ์
น้องเบน
น้องเบน
สบายสีเขียว เสื้อสีทอง
เสื้อสีเขียวกระโปรงสี
สี สีเขียว ตาบอดสีแล้วเรา
เริ่มแล้วตั้งแต่เป็นกระโปรงสีชมพูกระโปรงเป็นสี
โอ้ แล้วต่อไป
มาด้วยชุดม่วง
ชุดม่วง
ชมพูอมม่วง
โอ้สีสีม่วงนี่มีความหมายมากนะครับ สีประจำ
วันนี้พี่
พระองค์
ตามพระองค์ไอไอ
สมเด็จ
สมเด็จพระเทพ
พระเทพ ครับ ตามด้วยสบายสีเขียว โอ้
ไปป้าโจ้ไปเอาขนม เดี๋ยวเบนถือให้ มาเดี๋ยวเบนถือให้
ร้อนนะ ร้อนมากนะ
ใครก็ลำได้นะเขาให้เขาลำ เขาอยากลำก็ลำ
โอ้ไม่ได้นุ่งชุด
ลำหลากสี
ลำหลากสีนะคะ
ค่ะไม่ได้นุ่ง
โน่นดูย่าหนิงโน่นครับด้วยสบาย ใส่สบายอะไรนะสบายแบบนี้
ไหนยาหนิง ไหนยาหนิง
นู่น
เหมือนแม่โสระพีเลย
สบายแม่ตะเคียนครับ
โอ้ย โอ้ย เฮียนวัด
โอ้ย
ก็จริงอ่ะ
นี่นะคะตอนนี้ก็เป็นการเตรียมนะคะไหว้นะคะไหว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ก็ถ้าไม่ใช่งั้นก็คือ
แม่ดาสบายสีแดง อ่า นี่นะคะ ก็หลากหลายสีเลยนะคะ คละกันนะคะ โอ้ยคิดผิดหรือคิดถูกเนี่ยเอาไม้นี่มาเนี่ย
ทำไมมันหนัก
เมื่อย
มันเมื่อย
ดีใจย่าหายแล้วรีบขอบคุณค่ะ
ก็นี่ก็ไม่กล้าเอามาจนเอาเก็บไว้ในรถแล้ว โอ้ให้ถอยถอยไม่ได้อีกแล้วนะ
<laughs> ถอยลง
เพราะมือหมดจะจับกล้องออกไปไม่ได้
น้องเบนโทษนะมือว่างข้างหนึ่งไหมอ่ะ กดกดกดอ่ะอ่ะเดี๋ยวโทษนะคะ